เกิน เอ้ยกดไม่ติดอ่ะ ปึ๊บเกินโอ้โหครบเลยครบเลย ใช่วะใช่ FallDy ที่ทุกคนรู้จักเหรอ เฮ้ยโอ้โหเยี่ยมเลย โอ้เยี่ยมเลยอะไรกันนี่ อะไรกันนี่ อะไรกันนี่ เฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่แล้วกูว่าไม่ใช่แล้วจริง
A mouse has been
เยี่ยมไปเลย
A mouse has been eliminated.
เยี่ยมไปเลยโอ้โหว่าแล้ว ไม่นะไม่นะไม่นะ อืมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามาไงเนี่ยไอตัวนี้มาไงเนี่ย <laughs> ทำไมตอนนี้มันมันมันมีพลังบางอย่างว่า something illuminati อ่ะ เออทำไมตอนนี้ผมไม่ เออ เอาเอาลิลลี่น็อกลิลลี่น็อกได้ไงวะไอ้ยี่กล่องชก <laughs> ใช่เลยกล่องชกไอ้ยี่กล่องชก ไอ้ยี่ตอนนี้ผมไม่ใช่แล้วอ่ะผมว่าตอนนี้มันมันมันเกินไปอ่ะไอ้ผมแม่งยอดมนุษย์อ่ะเมื่อพระเจ้าอวยพรให้คุณชนะ นะจริง
A mouse.
ไม่ดันแล้วเหรอเฮ้ยไปเลยวิชาซ่อมปาดทัฟฟี่ let's go เงียบกิ๊บ เงียบกิ๊บ กูเหลือเชื่อ
A mouse has been eliminated.
ว้าว ว้าว เราโชคดีมาก เฮ้ยดูดูดูสกอร์แล้วดูสกอร์ไอ้เจ้านี่ไงออนนี่อยู่จริงด้วยแล้วดูสกอร์ว้าสี่สามสองหนึ่งว้าว ไอ้เจ้าผมว่าใช่ไอ้เจ้าเกมนี้ จี เอ็ม อวยพระเจ้าอวยชัวร์ใช่ <laughs> เออปกปิดไม่ได้แล้วสินะ ไอ้ยาฟิว ฟิวอยู่ไหนวะ
You miss me, little mouse?
ไม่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 คิดถึงไม่คิดถึงเฮ้ยโรแบบโป <laughs> กูยังพูดไม่จบเลย <laughs> กูยังพูดไม่จบเลย ไอ้ขออ่างขออ่างโคตรเยอะเลย
A wedge of cheese has been pushed through.
ไฮยา ไฮยา ไฮยาโอ้โห ไอ้ยา กูกูเหลือจะเชื่อเหมือนตาฝาด โอ้เหมือนตาฝาดไอ้อาร์ตช่วยได้
A mouse has been tied to a rocket.
เออ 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 ขอสักดอก
A wedge of cheese has been pushed through.
ขอสักดอก ก่อนขอหามันไส
A mouse has been rescued.
้ เป็นไง เป็นไง กูไปไม่เป็นเลยทีนี้ไอ้เหี้ยติดปลาเค็มกระโดดไม่สูง ชิบหายแล้วกู เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเรียบร้อยหลบแบบ เออ ก็เหี้ยละ อ๋อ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 เออ พี่ก็ยังงงว่าหลุดได้ยังไงนะ หาชิบหายละ ลั่น อย่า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 คุณบูม <laughs> ผมอยู่นี่เฮ้ยเฮ้ยโอ้คุณบูมลองระเบิดด้านขวา โอ้ยคุณบูมทนได้ไงเนี่ย
Move out and grab the cheese.
เออทีหลังผมจะไม่ถามแล้วนะคุณบูมหลบได้ยังไง ขอโทษครับ ครับ มึงจะอยู่ทำมะเขือเผาหรือไง โอ้ my god ไอ้ชนะกลัวเกิน ไม่เชื่อกูตายเพราะมึงนี่แหละอาร์ตแม่มึงโยนนี่มึงเอาตาหรือเอาตีนมองวะฮะกูถามจริงกูถามจริงอาร์ตโอ้ my god เร็วช่วยมึงยืนบื้ออะไรอยู่อะไรของมันเนี่ยอะไรของมันวะแล้วมึงจะซื้อน้ำแข็งมาทำเพื่อไอ้อาร์ตเพื่อผมเพื่อตั้งแต่สมัยเด็กอะผมชอบสไปซ์มากที่สุดละ รอก่อนบูมบูมรอก่อน ผมว่าเคาะเลยดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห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 มันอยู่ข้างๆเลยเกือบแล้ว สเต็ปการเซตทีนี่มันอะไรกันเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยอาร์ตแล้วมึงไปอยู่อะไรตรงนั้นโอ้ยลำบากกูอีกเนี่ยเออ กูตายเป็นเพื่อนมึงเลยอาร์ต มึงอยู่ให้มันดูที่ดูทางดีฮะระเบิดอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแมวมาว่ะคุณบูม เฮ้ยเราไป pro player ปล่อยคุณบูมโดนเออสวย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 
A mouse has been caught.
เฮ้ยคุณบูมรอดแน่แต่ตายหมดทีมเลย รอดก็เฮียแล้ว รอด
A mouse has been caught.
รอดก็เฮียแล้ว เฮ้ยช่วยแล้วไม่นะ ข้างล่างนี้เห็นไหมผมบอกแล้วผมบอกแล้วผมน่ะของจริง ไอ้เอ้ยแมวแซ่ว่ะแมวแซ่ว่ะ เฮ้ยแมวจีนทุกคนแมวคนนี้แมวคนนี้เป็นคนจีนเพราะว่าเป็นแมวแซ่เอ้ยยา ใครไม่หาใครไม่หา หาไม่รู้หาหาได้โปรดได้โปรดหาด้วยครับ เครื่องผมกำลังจะตายเข้าช้ามากจริงอ่ะ มีประเทศหนึ่งทุกคนที่แบบเล่นมุกไม่ค่อยฮานะจนต้องอ้อนวอนเอาเลยอะประเทศฮาหน่อย เอ้ยมันฮาหน่อยเออแต่ว่าประเทศนี้ก็ไม่ค่อยฮาเท่าไหร่นะเพราะว่าฮาน้อยอันนั้นมันฮาน้อยเออเต็มหน้าแมวไปเลย <laughs> สุดยอดเลยสุดยอดเลยสุดยอดเลยคนเรานี่มันเก่งจริง สนุกว่ะไอ้เนี่ยจุ้มมุมนี้สนุกดีว่ะ อ่ะคุณบูมโดนแย่ละแย่ละแมวเปลี่ยนเป้าไอ้เชี่ยแมวมันไปตอนไหนวะ ไหนไหนประเทศอะไรประเทศอะไรมองจากดาวอังคารยังเห็นได้ชัดเจนประเทศอะไรอ่ะ อังคารเห็น อังคารอิงแลนด์ซีประเทศเด่นมาก <laughs> เฮ้ยได้ได้ได้มุกนี้ได้มุกนี้ได้ไอ้มุกนี้ได้ไอ้มุกนี้ได้โอ้รวมมุกเลยว่ะตัวเซตไออาร์ตมึงทำเหี้ยอะไรอยู่ชีสแม่งอยู่ที่เดิมเลยกูเหลือเชื่อ เหลือเชื่อจริงๆ ไปทำงานไปไป ไปมึงมึงไออาร์ตแล้วมึงโอ้ ว้าว ว้าว
A wedge of cheese has been pushed through.
ดีมากอาร์ตขอบใจทีหลังไม่ต้องไอ้เชี่ยเกือบตายกันหมดทีมแล้วเมื่อกี้อ่ะกูเนี่ยตายอาร์ตโอ้โห โอ้โหมึงรักพี่มึงมากๆไอ้เหี้ยกูสัมผัสได้เลยจริง เออ ไม่นะคุณบูมเย่โอ้อาร์ตน้ำแข็งมึงแต่ละก้อนนี่แบบไอ้เหี้ยเสี่ยงตายชิบหาย มึงอยู่ทีมใครเนี่ยไอ้มึงอยู่ทีมใครเนี่ยถามจริง อยู่ไหนอ่ะ อ๋อนี่ไงจะเลย สวย ทำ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 คุณบูมเหรอ ฮะฮะทำคุณบูมเหรอ ฮะฮะทำคุณบูมเหรอมันยังไม่จบเออคุณบูมผมไปล้างแค้นมาให้แล้วครับคุณบูมครับเฟรมมาแล้วครับเฟรมมาแล้วโอ๊ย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 ดึงเสื้อคุณบูมได้ไงเนี่ยเฟรมโอเคไปไปไปหนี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 
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ